ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระละอะกะทิอยู่ในกระทะจะเอามะละไปผัดกับปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปจะสระละอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์มองไปจะสระละอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระละอะมะลิเอาไปไว้พระขับรถกระบะไปค้นประตู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปจะสระละอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์มองไปจะสระละอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์
คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่อ่านออกเสียงอะและเห็นรูปสระอะเช่นคำว่า กะทิ มะระ กระทะ มะลิ กระบะ ประตู ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คืออ่านออกเสียงอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะ เช่นคำว่า ทหาร ถนน พยาบาล ตลาด สบู่ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจเรื่องคำประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ วันนี้ครูมิ้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ประประประ ประวิสรรชนีย์ไม่ปะคือไม่อะ ไม่ปะวิสรรชนีย์
ประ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 วิสรรชนีย์ไม่ปะคือไม่อะ ไม่ปะวิสรรชนีย์